สนับสนุนโดย บริษัท แอสเซท โปร แมเนจเม้นท์ จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เอ พี เอ็ม ลาว จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เอเชียเวลท์ จำกัด
พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันสุดท้ายของการซื้อขายหุ้นไทยในสัปดาห์นี้ ราคาหุ้น rebound ขึ้นมาชัดเจนในช่วง สองถึงสาม วันทำการที่ผ่านมา หลังจากก่อนหน้านี้เคลื่อนไหวลักษณะ sideway กรอบกว้างมานานหลายเดือน เช้านี้ราคาหุ้นปรับบวกต่อเนื่อง เปิดที่ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ก่อนที่จะขึ้นไปแตะสูงถึง หนึ่งบาทแปดสิบแปด สตางค์หรือบวกไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายก็หนาแน่นชัดเจน หากเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้าสูงราว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัท SANKO ไดคาสติ้งจำกัดมหาชน หรือว่า SANKO ผู้ประกอบธุรกิจผลิตชิ้นส่วนอลูมิเนียมและชิ้นส่วนสังกะสีฉีดขึ้นรูป ส่งให้กับลูกค้าหลักในหมวดยานยนต์ ด้านงบการเงินเฉพาะกิจการไตรมาสแรกของปีนี้พลิกกลับมามีกำไร หนึ่งล้านสามแสน บาท จากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ขาดทุนสุทธิถึง ยี่สิบหก ล้านบาท ขณะที่ผู้บริหารมั่นใจว่าทั้งปีจะพลิกกลับมามีกำไรจากก่อนหน้านี้ที่ขาดทุนสุทธิอย่างต่อเนื่อง เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุล แนะขายทำกำไรและรอกลับมาซื้อที่แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์อีกครั้ง